สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nanainsydney วันนี้ Nanainsydney จะพาพี่ๆทุกคนว้ามาที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ วันนี้นานาจะพาไปฉีด vaccine pfizer กันค่ะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Koreatown นะคะ Strathfield นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะ ตอนนี้เรารอฉีดรอบ สิบโมงครึ่งนะคะ เราก็จะนั่งรถไฟไปเนาะ วันนี้มันไม่ค่อยไกลจากบ้าน ประมาณ สิบ นาทีเอง แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ อันนี้สถานี Strathfield นะคะทุกคน เราจะไปฉีด vaccine กันเนาะที่ Olympic Park อันนี้นะคะเราก็เรียกว่า Opal Card เนาะเพื่อนๆ เราก็ tap ตรงนี้นะคะก่อนจะเข้าไป ก็อยู่บนรถไฟเนาะกำลังจะไป Olympic Park แต่ว่าต้องไปเปลี่ยนสถานีที่ Lidcombe นะคะ วันนี้ตำรวจเยอะมากเลย ดูดิ ในรถไฟไม่มีคนเลย เงียบ เพราะว่าช่วงนี้มันล็อกดาวน์อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Olympic Park เลย ตำรวจเยอะมาก น่ากลัว แต่เขาก็ไม่มีอะไรหรอก ตำรวจเขาก็มาถามประมาณว่าเธอไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จดหมายให้เขาดูเนาะ ตอนนี้ถ้าเราจะออกข้างนอกได้อะเราต้องมีจดหมายว่าไปทำงานหรือว่า work permit อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือตำรวจเยอะมากมาย Strathfield กลัวแล้ว เออเขารอปรับไง บางคนก็ออกมาเที่ยวเล่นอะไรประมาณเนี้ยอยู่ในช่วงล็อกดาวน์เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Olympic Park เลยนะคะ ถึง Olympic Park แล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะพาทุกคนไปดูการฉีด vaccine pfizer ของที่ซิดนีย์กันนะคะ มีป้าย อันนี้คือสถานี Olympic Park นะคะไป let's go กันเลย เพื่อนๆ อันนี้เราต้อง tap off ด้วยนะคะ เนาะ ไม่งั้นเขาจะปรับเรา โอเคปะต้องเดินอีกนิดนึงนะคะ มากันเลย
หลังจากที่เราเดินมาถึงตรงจุดที่เราจะรอฉีด vaccine นะคะเพื่อนๆ เราจะมองเห็นจากมุมไกลๆเนาะว่าตรงนั้นคือสถานที่ที่ให้เราต่อแถวเนาะ ก่อนอื่นเราต้องไปรอที่เต็นท์ก่อนนะคะ หลังจากที่เราเดินมารอที่เต็นท์นะเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจเช็คเรานะคะ เช็คชื่อแล้วก็เช็คว่าเรามีสิทธิ์ได้รับ vaccine ไหม เราก็นั่งรอที่เก้าอี้นะคะ ระหว่างนี้ก็relax ตามอัธยาศัยเนาะ รอฉีด vaccine ในรอบของเราเลย
เราฉีด vaccine มาเรียบร้อยแล้วนะคะ pfizer เนาะ พยาบาลมือเบามาก จะบอกว่าระยะเวลารอประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เรามาถึงที่นี่ประมาณ เก้าโมงห้าสิบเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยไปได้ด้วยดีเนาะ จบการรีวิว pfizer จะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้มาฉีดก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่น่ารักมากๆเลยค่ะ หลังจากเราฉีด pfizer มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องนั่งรออยู่ในเต็นท์ก่อนนะคะ ในห้องที่เขาให้ observe แล้วก็จะได้อันนี้มาเนาะ ไว้ติดตามอาการผลข้างเคียง โอเคค่ะ น้องก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ จะขอตัวไปขึ้นรถไฟกลับบ้านก่อนนะ เพื่อนๆหลังจากที่เราฉีด vaccine pfizer มาแล้วเนาะประมาณห้าวันใช่ไหมคะ อาการข้างเคียงของเราเราจะมีอาการปวดแขนข้างที่ฉีดนิดหน่อยนะคะ ก็คือเหมือนแบบ เวลาที่เรา weight แขนข้างเนี้ยมันจะยกไม่ค่อยขึ้นอารมณ์ประมาณแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็วันถัดไปเราจะมีอาการตัวรุมๆนิดนึงเนาะเหมือนจะเป็นไข้แต่ว่าเราแค่ไปใส่ jumper หรือว่าห่มผ้าอะไรเงี้ยมันก็หายไปเอง เออคือดีมากอะที่ไม่มีอาการอะไรใด ๆ คือก่อนหน้านี้ที่เรากังวลมากในการฉีด vaccine อะคือเราไปฟังคนอื่นมาไงเพื่อนๆประมาณว่าเออฉันฉีดแอสตรานู่นนี่นั่นแล้วแบบเป็นไข้หลายวันมากสามวันสี่วันแล้วเราก็แบบเฮ้ยฉันไม่อยากไปฉีดเลย ฉันฟังคนมาแล้วฉันกลัว ฉันกลัวฉันป่วยเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ถ้าไม่ฉีดมันก็ไม่ได้แล้วไหมอ่ะทุกคนคือแบบซิดนีย์ตอนนี้คนเป็นโควิดเยอะมากอ่ะ แล้วเราไม่รู้ว่าเพื่อนที่ทำงานคนที่บ้านอย่างเงี้ยเขาไปไหนมาบ้าง ซึ่งทุกคนทำงานหมดเลย มีนานาตกงานอยู่คนเดียวนึกออกไหมเออ แล้วนานาก็แบบอารมณ์ประมาณอยู่บ้านทำอะไรนี่ไง เราจะมา painting กันนะคะทุกคน Hi guys, how are you? Welcome to my vlog Nanainsydney อยู่ชีวิตอยู่แค่เนี้ย เออ เชื่อเปล่า แล้วเราก็คิดว่าเราจะปลอดภัยไหม มันก็ไม่ปลอดภัยนะทุกคน การอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัยห่างไกลโควิดนะ ซึ่งคนในบ้านเราอ่ะ ก็ไปสัมผัสเชื้อโรคมานู่นนี่นั่น เออ ซึ่ง เราก็มีโอกาสที่จะติดโควิดได้เหมือนกันเนาะ เราก็เลยคิดว่าเออ ก็ไม่เป็นไรเราก็จองไปฉีดละกัน ไหนๆก็ไหนๆแหละ เออ กูจะรอดไหมวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย อุ๊ย เออ พูดคำหยาบ ขอโทษนะเด็กๆ ไม่พูดตามป้านะคะ เออ แล้วก็คือเราก็เลยเออไป book ฉีด vaccine แล้วการ book ฉีด vaccine ที่นี่นะคะทุกคน เขาอ่ะจะเก็บ pfizer ไว้ให้บุคลากรด่านหน้า เขาจะไม่ให้คนปกติฉีดนะ ถ้าเราไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเนาะ เขาจะเก็บไว้ให้พวกหมอพยาบาลก่อน ส่วนเราก็สามารถรับแอสตราได้นะคะ แต่ด้วยความที่เพื่อนที่ อยู่บ้านเดียวกันอ่ะ เขาทำงานด่านหน้าไง แล้วตอนที่เรา book ออนไลน์อ่ะ เราก็ book เป็นว่าเพื่อนทำงาน ที่ aged care ไปแล้วเราก็เลยสามารถ book pfizer ได้ ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ให้ pfizer book ได้เนาะเขาให้ไปฉีดได้แต่แอสตราอะไรประมาณเนี้ย เออ เราก็เลยได้ แล้วพอไปฉีดปุ๊บ ก็คือมีข่าวดีเลยหลังจากฉีดประมาณสองอาทิตย์ ก็คือที่ทำงานโทรมาทุกคนอารมณ์ประมาณว่าแบบ เออนานา มีข่าวดีฉันน่ะดีใจมากเลยนะ เราเตรียมตัวที่จะเปิดทำงานแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ยเธอฉีด vaccine ครบสองโดสหรือยังอ้าวเฮ้ย เราก็ไม่รู้เนาะว่าคนจะต้องฉีด vaccine สองโดสก่อนจะกลับไปทำงานได้ตายแล้วทำยังไงดีวะเนี่ยฉันได้แค่โดสเดียวเอง ก็เลยบอกเขาไปว่าเออเธอช่วยถามให้ฉันหน่อยได้ไหมตอนนี้ฉันได้ vaccine ไปแค่โดสเดียวเองเออฉันจะกลับไปทำงานได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยนางก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันอาจจะไปถาม เอช อาร์ ให้นะ เดี๋ยวยังไงจะ get back to you soon เออนะทุกวันนี้ก็ยังไม่โทรกลับมาเลยเออแต่ไม่เป็นไรก็ <laughs> ก็ส่งข่าวไปบอกพี่ manager แล้วว่าพี่คะหนูว่าพร้อมทำงานมากเลยนะคะ คือแบบว่าหนูว่างทุกวันเลยค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยประมาณเนี้ยฉีด vaccine เข็มที่หนึ่งแล้วส่วนติเข็มที่สองเรามีนัดวันที่ยี่สิบสามตุลาใช่ปะ พอเขาโทรมาบอกเราเราก็เลยรีบจัดการสรรหาคิว แทรกคิวเขาไม่ได้แทรกหรอกทุกคนก็คือเราก็คอยจ้องเราเนาะว่าประมาณว่าเออ มันมีคิวที่เร็วกว่านั้นไหมคอยเช็คในออนไลน์ตลอดว่าเออสาขานี้สาขานั้นมันมีคิวว่างวันนี้ไหมก่อนที่เราจะไปทำงานคือด้วยความอยู่บ้านมานานมากแล้วหลายเดือนทุกคนคือเบื่อ อยากกลับไปทำงานแล้วเขาก็มีกฎมาอีกว่าประมาณว่า ถ้าสมมุติว่า hospitality เนี่ย ถ้าไม่ได้รับ vaccine ครบสองโดสอ่ะ คุณก็มาทำงานไม่ได้อะทุกคนเออโชคดีนะที่เราก็เลยได้คิวฉีด vaccine ที่เร็วขึ้น พร้อมทำงานมากเลยตอนเนี้ย อืม ดีใจตื่นเต้นจะได้กลับไปทำงานแล้วค่ะทุกคนอัปเดตข่าวจากออสเตรเลีย ก็ ประมาณว่า โดสแรกตอนนี้เนาะนิวเซาท์เวลส์ได้รับ vaccine โดสแรกไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนโดสที่ สอง ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ สี่สิบสาม สี่สิบห้า ประมาณนี้แหละค่ะ เมื่อเช้าคือฟังข่าวแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยไงทุกคนก็เลยไม่ได้ pay attention เออ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ ก็คือแผนการของนายกก็เขาอะ อยากให้ รับ vaccine โดสที่สอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนประมาณตุลาเนาะ week ที่สอง week ที่สามประมาณเนี้ยทุกอย่างจะค่อยๆกลับมาสู่สถานการณ์ปกติเนาะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่กับโควิดแหละทุกคนอืมแต่เราก็แค่วางแผนว่าเราจะบริหารจัดการยังไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งนายกก็ ตอนเนี้ยเขาก็ไม่ได้โฟกัสที่ยอดคนติดเชื้อและทุกคนเขาก็โฟกัสกันที่ คนไปฉีด vaccine เนาะว่าโดสหนึ่งโดสสองได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็มีแผนสิ้นปีอ่ะจะให้บิน ระหว่างเมืองได้ ไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้ได้เขาบอกนะ ไม่รู้จริงเปล่า <laughs> ต้องรอลุ้นนายกอีกทีนึง แต่ว่าก็แอบดีใจแทนเพื่อนๆทุกคนนะ ที่อยู่ไทยก็มีแววว่าจะได้กลับมาที่ซิดนีย์ไวๆนี้นะคะ ดีใจด้วยนะ หลายๆคนรออยู่ใช่ไหม อยากเรียนให้จบคอร์ส อยากมาทำงานเนาะเออ เราเข้าใจอยู่นะ เพราะว่ามันมีอะไรให้ต้องเคลียร์หลายๆอย่าง ใช่ไหม อยู่ที่เนี่ย เออกลับไปอยู่ไทยแล้วมันก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ บางคนเหมือนเราแหละ ถ้าเรากลับไปอยู่ไทยเราจะทำอะไรอ่ะเพื่อนๆ อืมเขาจะรับเราทำงานไหมอ่ะ เออ ลืมหมดแล้วนะ ทำงานอ่ะจำไม่ได้แล้วทำอะไรบ้าง มันมันลาออกมานานแล้วเนาะ เออ เนี่ยแหละ แล้วเขาก็จะมีแผนว่าเหมือนประมาณว่าสิ้นปีเนี่ยจะรับชาวออสซี่ที่ตกค้างอยู่นอกประเทศกลับเข้าประเทศนะคะ Congratulation นะทุกคนได้กลับบ้านแล้ว ส่วนใครที่รอเจอครอบครัวเนาะก็อาจจะได้เจอไวๆนี้นะคะ เราคิดว่านายกบอกว่าน่าจะประมาณปีหน้ากลางปีทุกคนก็ได้เข้ามาแล้วแหละ อืม เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปวิดีโอของเราอยู่ก็อย่าลืมเตรียมตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนภาษาหรือว่าเตรียมตัวเรื่องการทำ statement หรือว่าเตรียมตัวเรื่อง การไปเรียนทำกาแฟ การไปเรียนทำนู่นนี่นั่นเนาะที่มันเป็น skill เพิ่มเติมอะเราอยากให้ทุกคนมีความพร้อมพอมาถึงเราก็สามารถหางานได้เลยนะคะ ก็เหมือนเราเนาะตอนนั้นที่เราเก็บชั่วโมง Baby Sister มาสามร้อยชั่วโมงอะเอออันนั้นเป็นใบผ่านงานเราเป็นงานแรกที่เราได้ในซิดนีย์เลยนะทุกคนคือด้วยความที่เรามีการเก็บชั่วโมงมาสามร้อยชั่วโมงเพื่อจะไปที่ ยู เอส เอ ตอนนั้นเนาะอเมริกาเป็น au pair คืองงมากตอนนั้นจ่ายค่า au pair ประมาณ สองหมื่น กว่า คิดว่าแพง แต่แบบว่าพอมาจ่ายค่ามาเรียนออสแสนกว่า คิดว่าถูก คืองงตรรกะอะไรก็ไม่รู้ เออ <laughs> เสร็จแล้วก็แบบก็เลยได้มาเรียนออสนี่แหละทุกคน คือเราก็ไปฟังพี่ๆกลุ่มวาเขาพูดกันไง อารมณ์ประมาณว่าแบบ อืม มาเรียนออสนี่มันดีนะ นู่นนี่นั่น เออ มาใช้ชีวิตนานาก็เลยค่อยตามกลับมาเลยเนี่ยเพื่อนๆ เออ ก็เลยได้มาเรียนที่ออสเตรเลียนะคะ สำหรับคลิปนี้ Nanainsydney ก็ขอลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรอ vaccine อยู่หรือว่ามีความกังวลว่าเออฉันจะเป็นไรไหมเนาะหลังจากฉีด vaccine นู่นนี่นั่น จะได้ไม่ต้องกังวลเนาะแล้วก็เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารออสเตรเลียเพียงกรุบกริบไว้คลิปหน้าเราจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าเราทำงานอะไรมาบ้างเนาะแปดอาชีพ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย